ชาวนาเฮดังๆ ครม.อนุมัติแล้ววันนี้ เงินช่วยชาวนาไร่ละ 500 บาท และเงินส่วนต่างประกันรายได้ข้าว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะวันนี้นะคะวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ต นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และก็ยางพาราวงเงินรวมทั้งสิ้น 61,900.82 ล้านบาทซึ่งก็มีสินค้าดังนี้ มีสินค้าข้าววงเงินรวม 51,858 ล้านบาท แบ่งเป็นโครงการประกันรายได้ปี 2563/64 เป็นมาตรการคู่ขนาน และโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยโครงการประกันรายได้ปีที่ 2 กำหนดราคาและปริมาณประกันรายได้เกษตรกรเช่นเดียวกันกับปีที่ผ่านมาได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาประกันตันละ 15,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกันตันละ 14,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันตันละ 10,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันตันละ 11,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันตันละ 12,000 บาท ปริมาณไม่เกิน 16 ตัน ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ก็จะเริ่มในเดือนพฤศจิกายน 2563 เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว โดยในช่วงแรกเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณของรัฐบาล ก็จะจ่ายเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ในรอบแรกเบื้องต้นอัตราไร่ละ 500 บาทนะคะ ย้ำนะคะในอัตราไร่ละ 500 บาทนะคะ ไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ก่อนนะคะ ก็จะรวมรับครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ และในช่วงต่อไปนะคะ ก็จะได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และก็นำเสนอครม.เพื่อขอรับจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมต่อไปนะคะ สรุปนะคะในวันนี้นะคะ ทางครม.ก็ได้อนุมัติแล้วนะคะ เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ก็จะให้ไร่ละ 500 บาทไม่เกิน 20 ไร่นะคะ รวมรับไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาทนะคะ และก็ได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 ด้วยนะคะ ก็รวมเป็น 2 มาตรการนะคะที่ได้อนุมัติในวันนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งมาตรการนะคะที่อนุมัตินะคะก็คือเป็นเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางปี 2 นะคะ ก็ได้รับการอนุมัติเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ